สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้ผมพอยอดวอน99ก็ได้พาท่านผู้ฟังไปที่บ้านเสี่ยโกนะครับ เพราะว่าเสี่ยโกนี่เป็นคนฝันแม่นนะครับ งวดนี้ก็ยินว่าฝันแล้วนะครับได้เลข สองตัวสามตัวเด็ดๆเลยนะครับ เป็นยังไงก็ไป ตามไป ฟังความเว้าของ ความฝันของเสี่ยโกพร้อมๆกันเลยนะครับเด้อ
นี่โกสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ เส้นโก
คือว่างวดว่าหันถือหมดเฮียนติ
เออถือแต่ลูก ลูกกับเมียเออถือสามคนพุ่นเนาะ
ทั้งลูกทั้งแม่อ๋อ อ่า
เป็นผู้บอก
เตี้ยก็ถือผู้ละร้อยเองดอกว่า
เป็นผู้บอกหมู่แม่นบ่เออ
อืมเขาเจ้าถือตัวใดถือหมดบ้าน
ถือ17น่ะ
ถือ17
แม่น
เฮียโกถือน้ำมูบ่
บัวซื้อ18
ถึง 18
เอา <laughs> ลูกกับเมียพากันซื้อ
ขึ้นแต้มหนึง
เออ
17เฮียโกก็ซื้อ 18
ว่าคือว่ากันเขาซื้อแล้วเขาก็บ่ซื้อจังซี่นะ
อืมซื้อ
คันมันบ่ถือมันก็สิเบิดหลายคนมาร่วมกันมันก็สิหลายจังซี่นะ
อ๋อได้ซื้อคนละตัวกับเพิ่น
แม่นแม่น
สรุปแล้วเพิ่นสามคนถือเฮียโกก็ถือน้ำมู
เลยบ่ถือนำหมู่
มื้อนี้บ่ได้ไปฟอกไตบ่
บ่มื้ออื่นได้ไปแล้วเมื่อวานนี่
อ๋อไปเว้นมือติ
แม่นเบียนมือไปไหม
มีความรู้สึกว่าอ้วนขึ้นบ่
อ้วนขึ้นอยู่
อืมแต่เขา
เตี้ยเขายังดึงออกคือเขาจังซี่แหม
ดึงไงก่อน
ดึงส่วนเกิน
ดึงน้ำหนักเข้าแล้ว
โอ
เขาบ่ให้อ้วนเกิน
้ อืม
เฮ้ยเขาคือว่ามาดึงข่อยเนี่ยว่าข่อยละอ้วนเนี่ยไขมันเต็มแอวอยู่
น้ำหนัก พักมื้อเดียวไปเกียบ4
อื
โลไหม
ม
กินข้าวแทบช่วง
บ่
เขาก็ดึงออกเบิดเนาะ
ถ้าพัดไปฉีดวัคซีนมาละอ้วนเอาอ้วนเอา
อืม
เขาเจ้าบ่ให้อ้วนควบคุมน้ำหนักมันบ่
แม่นเขาเฮ็ดให้เฮาไว้50 กิโลจั่งซี้กาย50เขาก็ดึงออกเบิด
เนาะ
จ้ะ
เมื่อยบ่นี่เมื่อยบ่นี่ย่ำเฮ็ดมา
ก็เมียแน่อยู่
อืม
ฟอกไต
3 โล 4 โลเขาดึงออกเนาะมันก็เมียเนาะ
ถ้าฟอกที่แรกๆจ้อยเนาะเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นมีสีมีสันโอ้
เขาก็เอาน้ำหนักเขาขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้
สีสันดีอยู่เด้อนี่
สีดีหน้าใสเป็นตายืนอยู่บัดนี้
หน้าตาใส
เป็นแต่จริง
อันพ่อใหญ่อันนั้นแม่หนูถามจักหน่อยเถอะ พ่อใหญ่ที่ฟอกไตนำกันที่บ้านเพิ่นตกเสาน้ำมันนั่นนะคือว่าเพิ่นถือประจำงวดนี้เพิ่นได้ตัวใดถามลงช่องเลยล่ะ
โอ้เพิ่นได้ดิ
จ้าพ่อใหญ่เคนบ่
684เพิ่นได้
บ่
อืม
แม่น
อันอยู่เสาตกน้ำมันคือเก่ามันบ่
ก็สิอยู่คือเก่าตัวเพิ่นว่าคันมื้อ
เพิ่นสิเอามางวดละโตแม่นบ่
แม่นมื้อวันศีลนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนอนเราไหม
อืมมันก็สินมาแล้วเนาะสินหมู่บ้านเนี่ยเนาะ
แม่นเพิ่นได้684เพิ่นบอกอยู่
684เลขเพิ่นแต่ละงวดนี่หางเดียวว่ามันติ
หางเดียวสองหางนี่ล่ะมีซ้ำนี่
เพิ่นให้ 684แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงคือยายโกอยู่บ่
แม่น ก็แข็งแรงอยู่แฮงบ่ปานใด
ไปฟอก ไตนำกัน
แม่นห้าลางเที่ยก็ได้เอื้อนเอา
เพิ่นสวอยติ
ความดันเพิ่นสิต่ำ คันเฮาฟอกไปเข้าชั่วโมงที่3ที่4มา
อืม
ความดันสิตกเพิ่นสิเมียจังซี่แหมื
อ ม
ห้างเที่ยก็ได้เอื้อนเอาล่ะเอื้อนเอาก็เขาก็เอาน้ำแดงมาให้กิน
ก็ดีขึ้นแม่นบ่
เขาก็ยกขาขึ้น
บ้านใดก่อน
บ้านโคกเจริญ
บ้านโคกเจริญเพิ่
โอ้ บ่ไปฟอกนำกัน
นเป็นเพื่อนไปฟอกไตนำกันพอเคนดีเนาะเนี่ยโกเนาะ
แม่น แม่น เพิ่นเกิดก่อนปีหนึ่ง แม่นคอยเขียน
พอเคน ว่าสิถามหลายเที่ยแล้วว่าเฮียนเพิ่นนี่มีเสาตกน้ำมันเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเพิ่นบ่แพงเพิ่นชอบแบ่งปันหมออยู่หันถือประจำแม่นบ่
ถือประจำถือคนถือดูเพิ่นก็ถือดู
หมอ หมอคนที่ฟอกอันไตให้เพิ่นนี่ถือประจำ
แม่น
เลขพอเคนนี่ คันผิดก็บ่เกินงวดแม่นบ่ตามหนูสอบประวัติมา
แม่นแม่น ผิดแล้วงวดว่าหั่น
เอางวดนี้สิเข้าตะซั่นนะ
ออก เออออกใกล้เคียงซื่อ
อืม อืม
ผิดใกล้เคียงนะ
งวดว่าหันเพิ่นให้ตัวใดมา
บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นว่าออก
ออกไว้ใกล้เคียง
ใกล้เคียง บ่ถือเพิ่นว่า ว่าหั่นก็สิบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นนั่น
อัน
เพิ่นฟอกแล้วเพิ่นเมียแหมก็เลยบ่ถามเพิ่น
เลยบ่ถามย้านเพิ่นว่าผู้หนึงสิตายมาคุมเอาเลข
เออเออเออแม่น
เอามื้อนี้จุดประสงค์นี่มาสอบถามได้ยินเฮียว่าฝันแล้วฝันจังไดเว้า FC ฟังนำแหน่
ฝันมันก็บ่ฝันหลายแหม
เจ้าฝันน้อยๆเว้าเลย
ฝันว่าผู้เฒ่าย่างมาเพิ่นตายไปแล้วแหม
อืม
พ่
พ่อแหมผู้เพิ่นเคยบอกถูก
อยายโกนี่
แม่น
อืม
เพิ่นย่างมาเพิ่นว่าเพิ่นก็เอิ้นน้อยเนาะ
อืม
เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อน้อย58เพิ่นว่า
อื
โอ้
ซื้อบนล่าง
58
พร้อมโลดเบิด 100กว่าบาทซั่นน่ะเพิ่นว่าถูกโลดว่าซั่นน่ะ
อืม
ลงทุน100กว่าบาท
เออเพิ่นว่า
เพิ่นบอกสองโตบ่อันยายอ่อน
บอก บอก58เพิ่นก็ว่า
อืม
อืม
ซื้อบนล่างเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ้บนล่าง
ซื้อเบิด100กว่าบาทก็ถูกดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
ยายอ่อนนี่ตายแล้วเด้อพี่น้องตายหลายปีแล้วนะคะ
เออ
เพิ่นเป็นพ่อยายโกหรือเฮียโกนี่นะคะ
เอา ว่าสิว่า85ไหม
หืม
เจ้าบอก
85ไหม
58ข้อยก็เขียน58ละความเป็นจริงเพิ่นบอก58หรือ85
เออ เนาะ บอก85
บ่
เออ
ข้อยเขียน58เอ้าข้อยสิเขียนข้างหน้าไม่ซะนะ เพิ่นบอก85
เออ เพิ่นบอก85
เนี่ย
มันก็เขียน58กันนี่นี่บ่เอา
เอา
เพิ่นว่า
ไหมเนาะ
ผู้บอกมันลืมเนาะ
58มาที่แรกไหม
นี่85เนาะ
ลืมเออ
เพิ่นว่า 85
85 เออเพิ่นว่า85
85ให้ซื้อบนล่าง
เออซื้อเอาโลดอันซื้อกลับไปกลับมามันก็ถือทอนละเพิ่นว่า
ซื้อกลับไปกลับมา
อืม
เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นนั่น ย่างไปดิย่างกลับขึ้นมาอีก
อ่ะ
ถือปลาดุกมาตัวทำแขนนี่มาปิ้ง
โอ้อืม
เพิ่นเลยว่า ให้มันเป็น985เด้อเพิ่นว่า
อืม เออก็
ก็ซ้ำนี่แหละก็ฝันซ้ำนี่แหละ
เว้าไปเว้ามาบอกสามตัวเลยบ่นี่
บอกได้สามตัวเลยบัดนี้
เออเออ ก็ซ้ำนี่แล้วบัดนี้เพิ่นก็จักไปไส
985
อืม
ผี
อันนี้ก็จักไปไสนะ
พ่อเพิ่น
อืม
ได้บอกกันทำนั่นล่ะ
ผีพอออดเนาะ
ผีพ่
นี่
อยายโกบอก
อันนั้นเพิ่นบอกตัวเลขก็ถืออยู่นี่ล่ะได้เฮาได้
เพิ่นโดนๆเที่ยเพิ่นมาเข้าฝันแม่นบ่
แม่น
คันพ่อใหญ่มายามใดนี่ถือกันบ่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมา
เออ บอกเขาบ่ค่อยมา
แล้วเพิ่นเคยมานี่เพิ่นเคยบอกสามตัวบ่
บ่ มีเที่ยนี้ล่ะ
มีแถวนี้
แม่น
ที่แรกย่างบอกสองตัวบัดกลับมาบอกสามตัวเลย
ไปถือปลามาปิ้งปลาดุกใหญ่มาปิ้ง
ถือปลามา
คือคักแต่พี่น้อง
ปิ้งใส่หีบเพิ่นก็เลยว่าเอาเก้าแล้ว985เพิ่นว่า
เอาเก้าใส่หลักร้อย
แม่น
985เด้อพี่น้อง
เที่ยมันคิวนะ
จ้าเป็นแนวทางเด้อค่ะที่แรก
<laughs> เป็นแนวทาง
เขียน58ก็เลยเขียนไม่เขียนเป็น85นะคะ
เห็นที่แรกว่า
พอเพิ่นตายแล้ว
อืม
58เนาะก็เลย
แม่น
จ้า
เขียน58ที่จริงได้85เนาะ
แม่นได้
เพิ่นบอก
ได้
85
85
85เออ
เพิ่นบอก85
อยู่ต่อมานี่เอาหลักร้อยใส่ให้เป็น985เนาะ
แม่น
เป็น 985
ผีพ่อบอกพ่อใหญ่ออดพ่อของ ยาโกนี่แหละ
หางเดียวเลย
หางเดียว
เออหางเดียวเนาะ
เด็ดๆเลย
ฝันได้ส่ำนี้ไหม
เพิ่นว่าซื้อกลับไปกลับมาก็ถือทะละ
เออ
เออ
ว่าซ้ำนี่
ว่าส่ำนี้
ว่าหน่อยๆสั้นๆนะคะ แถวแรกนี่เป็นเลขพ่อแค้นเด้อค่ะเพราะมันเป็นน้อง FC ทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะแถวแรกนี่684นี่เป็นเลขพ่อแค้นที่เพื่อนเป็นเพื่อนเฮียโกฟอกไตอยู่น้ำกันเลข บ้านเพื่อนนี่จะเป็นเสาตกน้ำมันเพื่อนถูกประจำนะคะบางครั้งก็เว้นงวดนะคะบางครั้งก็เลื่อนงวดงวดนี้684หางเดียวนะคะแถวที่สองนี่เป็นเลข ผีพ่อ เฮียโกนี่เพิ่นตายไปแล้วนะคะเพิ่นมาบอกลูกเพิ่นบอก85หางเดียวแล้วเพิ่นย่างกลับมาเพิ่นบอก3ตัวให้หลักร้อยใส่คือ985นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว เพิ่นบอกแต่มื้อใดนี่เอามีค่ะ
สามใบ
ได้ลอตเตอรี่3ใบแล้ว ถามอีหลีกว่าเพิ่นมาบอกเจ้าแต่มื้อใด
บ่สี่ห้ามื้อหกมื้อติ
บอกหลายมื้อแล้ว
โอ้มีเวลาซื้อสลากกินแบ่งตัวนี้ไหม
เออก็ได้นะ
ซ
อันื้
อแต่ 85 แม่นบ่
ได้3 ใบละ
ผัวจะสิเอามาก็ได้985เลยแนวได้
ไม
โอ้ได้ 3ใบ
่
เพิ่นเอามามันมี985ก็เอา
เลย
เออ
985
เออ
ก็ตัวฝันได้พอดี
ตัวเฮามักเนาะ
ซื้อไว้แล้วฟันบ่วันนะ
แม่น บ่
แต่เก่าเฮีย
บ่ฝัน
โกซื้อเลขไว้แล้วค่ะเลขถือบางที่ก็บ่ฝันแม่นบ่
แม่นห้างเที่ยก็บ่ฝัน
ห้างเที่ยก็ฝันห้างเที่ยก็บ่ฝัน
ห้างเที่ยก็ฝันแต่ก่อนนี่โอ้ยฝันดีคันซื้อเลขสิ แต่ช่วงเฒ่ามานี่
เฒ่าเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วติ
<laughs> แม่นเฒ่าแล้ว
ฟังได้พี่น้องเพิ่นรับสภาพความจริงนะเพิ่นว่าตอนนี้เฒ่าแล้วซื้อเลขถือก็บ่ฝันถือบ่ถือก็บ่ฝัน
<laughs>
ก็ 63 64แล้วเนาะ
มิดซีรี อ๋อหลักหกได้เงินเดือนแล้วตอนนี้แม่ว่ามัน18นึงว่าแม่นตอนนี้
เออ ว่ามัน
เว้าเล่นเด้อเว้าหยอก
50กว่านี่บ่แม่นติเดะ
<laughs>
60 กว่าแล้วแม่นบ่
เว้าหยอกกันนะคะ
แม่น
โอ้มันก็เปลี่ยนไปตาม วัยเนาะ
บ่เป็นหยังดอกหน้าตา
ความฝันก็ได้
คันบ่ฟอก
เพิ่นซอสายอยู่
ไตบ่ฟอกหยังก็แข็งแรงตึงๆเนาะแต่กี้
เออแม่นอยู่
เพิ่นให้ควบคุมน้ำหนักด้วยมัน
ไป แม่น
บ่ให้กินหลายอยากกินหลายก็กินบ่ได้
บ่กินบ่ได้ข้าวเขาให้กินหลายแต่น้ำเขาให้กินหลาย
อืม
กินข้าวก็ให้กิน 2-3 มื้อ
แม่นกินหลายๆเขาเจ้าก็ดูดออกคือเก่าเหลือน้อยๆ
แต่เราน้ำหนักเราไปหลายนี่ คันเรากินหลายน้ำหนักเราสิไป4โล5โลจั่งซี้มันดึงบ่เบิดเดะเขาดึงได้เฉพาะ4โล เข้ารอบหนึ่ง
อืม
คันดึงบ่เบิดนี่คันเราอยู่นอนบ่ได้เราแน่นแม่นบ่
จ้า
อืม
เราก็ต้อง บ่ได้บาเดะไป คันไปเที่ยคันบ่ได้บาไปนี่คือสิเสีย 1,500 เด้เที่ยหนึ่ง
ได้เสียเงินอยู่ตัวนี้
บ่คันไปอาทิตย์ละสามเที่ยบ่ได้เสียเงิน คันไปสี่เที่ยอาทิตย์หนึ่งไปสี่เที่ยสิได้เสียเที่ยหนึ่ง
เที่ยละ 1,500 สรุปคลิปเด้อพี่น้อง สรุปคลิปแนวทางของเฮียโกเป็นเลขความฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นตายแล้วมาบอกนะคะ 85 หางเดียว เพิ่นย่างกลับมาบอกใหม่ว่าหลักร้อยคือ 9 นะคะ เป็น 985 สำหรับ 684 นี่เป็นเลขพ่อเคนที่บ้านเพิ่นเสาตกน้ำมันนะคะ เพิ่นไปฟอกไตนำกัน เพิ่นบอกประจำนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เอฟซีร่ำๆรวยๆ ถืกเลขทุกคน
เอาให้สรุปกัน <laughs> ให้สรุปกันบัดนี้ เอาบัดนี้ก็เลขกันพ่อโกนี่ก็เลขความฝันของเพิ่นนะครับ ตัวเท็จข้างบนนี่ก็เป็น 684 นี่ของเป็นเลขของพ่อเคนที่บ้านเพิ่นมีเสาตกมันนั่นล่ะเป็นเพื่อนกัน ไปฟอกไตนำกันนะครับบัดนี้ส่วนของพ่อโกนี่ก็ฝันได้โดดเด็ดๆเลยนะครับ เด่นๆ 85 บนล่าง แล้วก็ผีพ่อมาบอกนะครับ ก็คือพ่อใหญ่ออดนั่นแหละเป็นพ่อของเฮียโกนี่ แล้วก็ได้ปลามาตัวหนึ่งตัวใหญ่ท่านว่า ก็เท่ากับว่าเอาเลขหลักร้อยมาให้เพิ่นว่า 985 ใส่ท่านว่า เอาก็เป็นสิละครับ ของพ่อโกนี่ก็ได้เลข 85 985 นะครับ ส่วน 684 นี่ของพ่อเคนนะครับ ก็คือที่มีซ้ำนี่นะครับ สรุปแล้วก็เป็นจังซี่เลยคือเห็นนี่แหละครับ สรุปก่อนเอาบัดนี้ในคลิปนี้ก็เป็นซ้ำนี่แหละครับ เห็นแล้วนะครับเนาะผมพอยอดว่านก็ขอยุติในการถ่ายลงคลิป YouTube ในเพียงซ้ำนี้แล้วก็คลิปต่อไปก็จังติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ